คิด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 สนุก สนุกคิด มาฟังมาอ่านมาดู ถ้าอยากจะรู้ ก็ต้องคิด นั้นเสียงอะไรพวกเราลองฟังฟังแล้วก็ต้องคิด นั้น ซื้ออะไรพวกเราลองอ่านอ่านแล้วก็ต้องคิด ใครทำอะไรพวกเราลองดูดูแล้วก็ต้องคิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด ได้ฟังได้อ่านได้ดูได้รู้และได้คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครองและเด็กๆทุกๆคนค่ะได้เวลามาสนุกด้วยกันกับพี่ฟ่อนในรายการคิดสนุก มาสนุกด้วยกันนะคะ วันนี้ค่ะพี่ฟ่อนจะชวนเด็กๆสนุกกับศิลปะสนุกสนุกเพราะฉะนั้นเด็กๆค่ะขออุปกรณ์เตรียมให้พร้อมมาวาดรูปไปพร้อมๆกันค่ะดินสอกระดาษและสีหยิบมาเตรียมเลยนะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปวาดรูปนะคะพี่ฟ่อนอยากชวนเด็กๆทำให้มือของเรา พร้อมกับการสร้างผลงานทางศิลปะกันดีกว่าทำมือตามพี่ฟ่อนนะคะเด็กๆขอกำมือ3นิ้วอย่างนี้ เหมือนยิงปืนเลย แต่เราไม่ได้ทำท่าปืนค่ะเราจะมาแตะกันแบบนี้ ติ้ง เหมือนการสร้างรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยแล้วก็ หมุนไปมา แบบนี้ค่ะ แตะ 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 พอจะทำได้ไหมคะ ขอเร็วขึ้นอีกนิดนึงนะเด็กๆ1 2 3แตะ1แตะ2แตะ3แตะ4แตะ5แตะ6แตะ7คราวนี้เร็วอีกนะ แตะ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 โอ้โห มีหลุดบ้างนิดหน่อยไม่เป็นไรแต่พยายามให้นิ้วโป้งกับนิ้วชี้แตะกันแตะกันและสลับไปมานะคะ ทีนี้มือของเด็กๆก็พร้อมแล้วที่จะไปสนุกกับศิลปะกับพี่ฟ่อน ตามพี่ฟ่อนมาเลยค่ะเด็กๆ ตามมาเลย เรามาอยู่กันที่โต๊ะของศิลปะสนุกๆนะคะ พี่ฟ่อนเตรียมกระดาษดินสอและสีพร้อมแล้ว เด็กๆทางบ้านพร้อมหรือยัง วันนี้นะคะพี่ฟ่อนจะชวนสนุกกับการวาดรูปตามข้อความของสมาชิกคิดสนุก ไอฟ้าค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ฟ้านหนูชื่อเด็กหญิงกีรปิยาสุประเสริฐชื่อเล่นชื่อไอฟ้าค่ะ หมายเลขที่สนุก1638ค่ะ พี่ฟ้อนคะ หนูอยากได้วิธีวาด แมงกะพรุนกับหมึกน่ารักน่ารักค่ะ
ได้เลยค่ะไอฟ้า งั้นวันนี้เรามาวาดหมึกและแมงกะพรุนกันนะคะ เริ่มจากหมึกก่อนเลยค่ะ เด็กๆทางบ้านคะหยิบดินสอขึ้นมาเลย ขอวงกลมๆที่ไม่ปิดนะคะเว้นช่องเปิดไว้แบบนี้ จากนั้นนะคะ เราจะมาวาดหนวดหมึก4หนวดค่ะ เอา4หนวดก่อนนะ เด็กๆก็วาดเลย เส้นโค้งๆ แล้วก็วาดความหนา 1 2 3 แล้วก็ 4 พอได้4หนวดแบบนี้แล้วนะคะ นี่ก็จะเป็นโครงของหมึกของเราค่ะ อย่าลืมเติมหน้าตาให้หมึกของเราน่ารักด้วยนะคะ เติมตา แล้วก็เติม texture หรือลวดลายนิดนึงค่ะ ให้หมึกของเรา เติมปุ่มดูดด้วย หลังจากนั้นนะคะ เราจะมาเติมหนวดอีก4หนวดค่ะ เด็กๆเลือกเอาเลยตามช่องว่างนะคะ ว่าเด็กๆอยากเติมตรงไหน หมึกส่วนใหญ่เนี่ยจะมีหนวดทั้งหมด8หนวดค่ะ ภาษาอังกฤษเลยเรียกว่า octopus มีรากศัพท์มาจากคำว่า octo ค่ะ octo แปลว่า8 เสร็จแล้วค่ะเด็กๆหมึก วาดเสร็จแล้วทีนี้ก็มาตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกค่ะ ค่อยๆวาด ค่อยๆตัดเส้น อย่างที่พี่ฟ่อนบอกนะคะเวลาตัดเส้นเนี่ยเด็กๆสามารถแก้เส้นได้ด้วยนะถ้าเด็กๆอยากได้เส้นแบบไหนเพิ่มเติมเด็กๆก็แก้เส้นได้เลยค่ะ วาดหมึกเสร็จแล้วต่อไปมาวาดแมงกะพรุนกันเลยค่ะ แมงกะพรุนนะคะเริ่มคล้ายๆกับหมึกเลยแต่ขอเป็นโค้งที่ใกล้ๆกับวงรีค่ะแบบนี้ มันจะใกล้ๆกับวงรี และเด็กๆก็ลากเส้นโค้งน้อยๆเข้ามาเชื่อมกัน เพิ่มความน่ารักด้วยเส้นหยึกหยักแบบนี้นะคะ แล้วก็เติมหนวดของแมงกะพรุนค่ะ หนวดของแมงกะพรุนเนี่ยกี่เส้นกี่อันก็ได้นะคะขอยัวเยียยัวเยียค่ะ ถ้าเด็กๆอยากให้อันไหนมันยัวเยียไปอยู่ข้างใต้อีกอันนึงเด็กๆก็แค่วาดแบบนี้แล้วเว้นแล้วก็ต่อเส้นแล้วก็ลงมา เราต้องจินตนาการว่ามันอยู่ข้างหลังอยู่ข้างหน้า นี่ค่ะ ถ้าเด็กๆจะไม่เติมหน้านี่ก็ดูเป็นแมงกะพรุนแล้วนะคะแต่เรามาเติมหน้าตาของมันเพื่อความน่ารักยิ่งขึ้นค่ะ และเด็กๆก็สามารถเติมลวดลาย เสร็จแล้วค่ะแมงกะพรุนทีนี้ก็ตัดเส้นด้วยปากกาเมจิกเลย วาดเสร็จแล้วทีนี้ก็มาระบายสีให้สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆกันเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะเด็กๆหมึกและแมงกะพรุน <laughs> ขอดูผลงานของไอฟ้าหน่อยค่ะ
เสร็จแล้วค่ะพี่ฟ่อน วาดไม่ยากเลยค่ะ
เป็นหมึกกับแมงกะพรุนที่น่ารักมากๆเลยค่ะไอฟ้า พี่ฟอนชอบมากๆเลยที่ไอฟ้าใช้สีชมพูกับสีฟ้าระบายสี สวยสดใสหวานมากๆเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณไอฟ้ามากๆนะคะที่มาวาดรูปไปพร้อมๆกับพี่ฟอน วันหลังมาทำศิลปะสนุกๆด้วยกันใหม่นะคะ
ขอบคุณค่ะ
เด็กๆทางบ้านคะหมึกกับแมงกะพรุนเนี่ยวาดไม่ยากเลย เด็กๆลองวาดกันดูนะคะ ต่อไปนะคะก็ได้เวลาที่เราจะไปพบกับสมาชิกคิดสนุกประจำวันค่ะ เราไปดูด้วยกันนะคะว่าวันนี้เด็กๆคนเก่งคนไหนมาทำหน้าที่สมาชิกประจำวัน
สวัสดีค่ะน้องดาค่ะ หมายเลขที่สนุก762ค่ะ ศิลปะของฉัน หนูชอบบ้านเยอรมันมากๆเลยค่ะ ฉันช่วยประโยชน์กล้ามเนื้อมือ ประสาทสัมพันธ์ ช่วยฝึกสมาธิด้วยค่ะ จากการปั้น นี่ กล้วย มะม่วง สตรอเบอรี่ ชมพู่ ส้ม องุ่น เพื่อนๆลองมาทำตามกันดูนะคะ เพื่อนๆลองมาทำกันดูนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกระดาหมายเลข 762 มากๆเลยค่ะ ระดาคะ การปั้นของระดาเนี่ยเหมือนจริงมากๆเลยค่ะ พี่ฟอนชอบมากโดยเฉพาะกล้วยค่ะ และเด็กๆทางบ้านที่ดูอยู่คนไหนอยากมาเป็นสมาชิกคิดสนุกประจำวันเหมือนกับน้องระดานะคะ เด็กๆสามารถสมัครมาได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ พี่ฟอนรอสนุกกับเด็กๆทุกๆคนอยู่นะ สมัครกันมาเยอะๆเลย ก่อนจากกันวันนี้นะคะทุกๆคนตลอดทั้งวันปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเราใช้ ตาของเราเยอะมากๆใช้ในการดูสิ่งต่างๆทีวีโทรศัพท์หรือเรียนออนไลน์เพราะฉะนั้นได้เวลามาผ่อนคลายดวงตาไปพร้อมๆกับพี่ฟ่อนแล้วค่ะ เด็กๆคะเรามาเคาะเบาๆรอบดวงตาพร้อมๆกันเลยค่ะเคาะที่คิ้ว เคาะไปเคาะมา เคาะใต้ตา เคาะไปเคาะมา เคาะเบาๆรอบดวงตาก็จะทำให้ตาผ่อนคลายนะคะ และเดี๋ยวจะมีแมงกะพรุนนะคะว่ายน้ำไปมาเด็กๆมองตามแมงกะพรุนไปพร้อมๆกับพี่ฟ่อนนะ ฮึบ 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 โหแมงกะพรุนว่ายน้ำเก่งมาก ฮึบ ฮึบ ฮึบโอเค แค่นี้เราก็ได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อรอบๆดวงตาของเรา และบริหารกล้ามเนื้อรอบๆดวงตาของเราแล้วค่ะ และตอนนี้นะคะเด็กๆก็หมดเวลาของรายการคิดสนุกแล้วค่ะ แต่ พี่ฟอนจะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่แน่นอนที่นี่ทุกๆเย็นวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไปจำไว้เลยนะคะเด็กๆ 6 โมงเย็นเรามาสนุกด้วยกันกับรายการคิดสนุกค่ะวันนี้พี่ฟอนต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะเด็กๆ